สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่องเต่าภูเขา Channel และก็ผู้ที่แวะเวียนเข้ามารับชมช่องเต่าภูเขา Channel ทุกท่านครับ ที่นี่ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยครับ ทุ่งมะขามหย่องที่เรารู้จักมักคุ้นกันดี พระราชานุสาวรีย์นะครับเป็นรูปหล่อสำริด ซึ่งเป็นรูปหล่อของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยทรงนั่ง บนคอช้างหันหน้าไปทาง ค่ายพม่านะครับซึ่งอยู่ในบ่อ แล้วก็ เป็นสถานที่ที่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มาพักผ่อนกัน นะเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นแล้วก็มาดูนกด้วยนะครับ พื้นที่ของทุ่งมะขามหย่องเป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตประมาณสองร้อยห้าสิบไร่และมีอ่างเก็บน้ำลักษณะของแก้มลิงนะครับ สามารถ บรรจุน้ำได้ประมาณสองล้านหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตร เป็นสถานที่ที่มีการจิต มีการจัดกิจกรรมหลายอย่างที่สำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไป ศึกษาหาความรู้ได้ ในเว็บไซต์ต่างๆที่เห็นในภาพนะครับก็จะเป็น ค่ายพม่าจำลองซึ่งสมเด็จพระศรีสุริโยไทยได้นั่งคอช้างนะครับแล้วก็หันหน้าเข้ามายังค่ายนี้ เป็นค่ายจำลองนะครับค่ายพม่าค่ายของพระเจ้าแปรในสมัยนั้นนะครับที่มาตั้งค่ายที่นี่ ในปัจจุบันครับสถานที่แห่งนี้ก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแล สถานที่ สุขาภิบาลนะครับมีการปรับปรุงห้องน้ำมีการ จัดระเบียบอุปกรณ์ออกกำลังกายมีการ ดูแล ต้นไม้ ดูแลความเขียวขจีรวมถึง ดูแลสัตว์น้ำภายในอ่างด้วยแล้วก็เป็นจุดที่ ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ชอบ มาถ่ายพรีเวดดิ้ง ช่วงที่เราจะแต่งงานในช่วงจะแต่งงานกันนะครับก็จะมี คู่ บ่าวสาวนะครับ มาถ่ายรูปที่นี่โดยเฉพาะสะพานแห่งนี้นะครับ ก็จะมีการมาถ่ายรูปอยู่เป็นประจำบรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นครับเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ของผู้ที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมา รวมถึงชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย ปัจจุบันครับ การเข้ามาท่องเที่ยวในจุดจุดนี้นะครับก็ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่า เยอะมาก ก็อยากจะเชิญชวนครับ เชิญชวนมา ท่องเที่ยวสักการะ ผู้ที่ ถือว่าเป็นผู้ที่พิคุมีคุณูปการ ในการ สร้างแผ่นดินไทยแผ่นดินนี้ ขึ้นมา อีกพระองค์หนึ่งนะครับ และก็เป็นคนที่ เสียสละชีวิตเพื่อปกปักรักษาแผ่นดิน ไทยนะครับ ให้เราได้อยู่อาศัยรวมถึง ให้ลูกหลานของเราได้อยู่อาศัยสืบไป เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับ มากราบไหว้สักการะ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยแห่งนี้ครับ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สี่ถึงห้า กิโล แล้วก็ หากแวะเวียนเข้ามานะครับ ก็อยู่ใกล้ ทุ่งภูเขาทองนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ก่อสร้าง พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งมีเรื่องราวเรื่องเล่า ที่เกี่ยวพันกัน กับทุ่งมะขามหย่องครับ เข้ามาชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel นะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดอยากจะได้รับทราบ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ฝากเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทุ่งมะขามหย่อง แล้วก็ ช่วยกันครับ มาศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ สถานที่แห่งนี้และความเป็นมาของชาติไทย เพื่อที่จะปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติให้กับลูกกับหลานเราเพิ่มมากขึ้น หรือใครแวะผ่านแวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ มีห้องน้ำที่สะอาด มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับเรานะครับ ขอบคุณมากครับที่แวะเวียนเข้ามาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ